สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงิน แล้วก็แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ เขามาทำอะไรกันนะครับ เต็มเลยครับผม โอ้โห วันนี้นะครับ ช่องใหญ่มาด้วยนะครับผมไม่รู้เขามาทำอะไรกันนะครับผม สวัสดีครับผม
เรามาดูช้างใหม่ครับ
มาทำอะไรครับ
เฮ้ยดูควานใหม่ มาดูควานใหม่
สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับผม
ประสบการณ์เยอะ
เป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้เหนื่อย
มาใช้มดแดง
ช้างอ่ะเป็นไง
เดินไม่มีแรงแล้วครับเหนื่อยแล้วเนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้เมื่อยแล้ว
ควานใหม่ไม่มีแรงแล้วหอบแล้ว
ไม่เหนื่อยหรอกแข็งแรงควานแข็งแรงเนาะ
แซวแซวควานเล่น
ครับวันนี้ช่องใหญ่มาเลยครับมาคุมงานเลยนะครับผม
ก็ดีใจค่ะที่ช่องใหญ่มา
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยน
ครับผม ครับ
มาถ่ายทำครับผม
อ๋อ
ว่าเขาเปลี่ยนควานใหม่ฮะ
อ๋อ วันนี้ก็มีผู้ช่วยหลายคนมานะ
มา เป็นกำลังใจธรรมดาแหละ
ครับ
ช่วยดูครับไม่ได้ช่วยทำนะ
โอ้ช่วยดู
แมน
ครับผม
ผู้ช่วยจริง
ครับก็มี ควานไม้แล้วก็ ควานของพลายเป๊ปซี่ครับ
ควานคัน
และคุณแม่คุณก็มาช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็ เก็บบึพลายคำน้อยเสร็จแล้วนะครับผม นี่ก็ กำลังเดินไปรวมตัวกันครับที่โรงช้างใหญ่นะครับ ไปเสวนากันนะครับคุยเรื่องช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามคุณแม่คุณดูครับว่าเป็นไงบ้างครับควานใหม่
ก็เบาใจค่ะ
อ๋อ
ดีใจขึ้น ที่พี่หนุ่มจะได้เดินแล้ว ก็ดูเหมือนพี่หนุ่มจะเกรงใจคุณพ่อเกตอยู่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าพ่อเกตเคย
เคยเรียกมาบอก
ช่วยค่ะเคยช่วยพี่เชษฐ์เลี้ยงที่ตอนที่อยู่พัทยาค่ะ
ครับผม
ตอนที่พี่เชษฐ์ถูกพี่หนุ่มทำค่ะ1 เดือนค่ะ
ครับผม
ก็ได้พ่อเกตกับน้าขันค่ะ เป็นคนช่วยดูแลค่ะ
ครับ
ก็จะสังเกตเวลาที่พ่อเกตสั่งพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มจะกลัวค่ะ แล้วก็จะร้อง
อ๋อจะรู้ด้วยจะรู้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้จะจำกลิ่นได้เนาะ
น่าจะใช่ค่ะ แล้วก็จำเสียงค่ะ
ครับผม
เสียงแกมีเอกลักษณ์ค่ะ ไม่เหมือนใคร
ครับ
เสียงดัง
โอเคอายุเยอะแกประสบการณ์เยอะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ก็เคยผ่านเมืองนอกมาค่ะ เคย
อ๋อ
ไปเลี้ยงช้างที่เมืองนอก
ครับผม
ค่ะ เคยไปคล้องช้างไปอะไร 2 ประเทศค่ะ มีอินโดกับญี่ปุ่นค่ะ
โอ้แสดงว่าประสบการณ์เยอะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ลุงเลน ต้องไปสัมภาษณ์พ่อเกตเองค่ะ ถึงจะรู้รายละเอียดค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ควานเสือไม่ได้สัมภาษณ์บ่
สัมภาษณ์แล้วค่ะ
อ๋อ ครับผม
อีกไม่นานก็จะเห็นพี่หนุ่มออกเดินค่ะ
อ๋อครับดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับผม
รอให้ควานชินกับช้างก่อนค่ะ
ครับ
โก้เหลือขนายข้าง
โอ้พี่โก้ขนายหานะครับผมให้ของดี ครับผมให้ของดีกับคุณแม่องุ่นนะครับ2 วัน 3 วันก่อนนะครับผม แต่ข่าวว่าควานเสือจะซื้อ10 ล้อใหม่นะครับ
ข่าวเฉยๆครับข่าว
ข่าวเฉยๆเหรอ
ผมสั่นแล้วลุงเสียนี่
เห็นไปดูตรงนั้นตรงนี้น่ะ เห็นไปดูตรงนั้นตรงนี้ลงคลิปบ่อยนะครับผม
ไม่ได้เอา
กรอง
ข่าวกรอง
ยังไม่แน่นอนบ่
ยังไม่แน่นอนครับ
เห็นแต่ยินข่าวว่าจะไปซื้อ ไปขนสับปะรดอ่ะ
แมนครับ
อ๋อ ยังหาดูไม่ได้บ่
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่ทันเห็นของดีบ่
เห็นอยู่แต่บ่มีเงิน
เดี๋ยวคือเถอะเนาะ หัวหน้าไงนี่
ลุงเห็นตัวนั้นบ่ตัวที่เขาว่า350,000ไหม
ใช่อยู่ไหน
ที่บ้านศาลาไหม
รถไฟ
บ่ฮู้กัน
รถเบรกเจ้า รถไฟสามหาเฮียวหรืออีซู
ฮีโน่คือของเพเลื่อนเลยกระบะเล็กเบิดแต่ว่าคันซี่สิผุปุก ห้อยปะหลาย
บ่แม่น 350,000มาตรกลาง
โอ้ยอย่าไปหาซื้อของถึกๆ
ก็มาตรกลางเลยล่ะ
แม่นบ่
เออ
350,000
เออ
อย่าซื้อต่อเสือ
ดีบ่ครับ
เขาก็ดีอยู่เลยแต่ว่า
บ่
เอา
มันสภาพมันน่ะบ่ปานใด
หา มันดีๆเลยเดี๋ยวนี้รถมันถึก
อ๋อ
เอารุ่นใหม่เลยนะเฮ็ดเข้าออกกัน ในลีใด เนี่ยมันใส่ไปมันสิบ่ได้ซ่อมบ่ได้หยังนะ ถึงเขาบ่ใหม่ปานนั้นก็เนาะ
มือสอง
เออ
มือรุ่นใหม่แต่มือสอง คือรุ่นหมู่เขาเนี่ย3.5 ล้านนั่นดิ
เออแต่ว่ามัน
คือบ่มักรุ่นนั้น
รุ่นไหน
รุ่นนั้นดิแต่ว่าเป็นมือ
อู้แพงโพด
บ่มือสองก็มีเด้ล่ะ
มือสองประมาณล้าน2 ล้าน
เออ นั่นแหละ
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ล้านกว่า
คือว่าเรามาเฮ็ดคือว่าเราบ่ต้องต่อกระบะนะพอเราซื้อสภาพอย่างนั้นมาเลยมันจะดีกว่านะ อีหลีเด้
เสวนาปัญหาเรื่องรถนะครับผม
คือเรื่องผุ เรื่องผุเรื่องหยังก็มันก็ธรรมดาเราต้องเลือกดีๆเพราะว่ามัน
โอ้รถหลายซุมื้อ
หลายรถหลายครับรถหลาย
เศรษฐกิจมันบ่ดีรถจอดเต็ม
เพราะว่าเราสมมติว่าเราซื้อหัวคันซี่มาแม่นบ่เราต้องเสียเวลาไปอีกเดือนกว่าอีกเด้ต่อหยังซ้ำแล้วซ้ำหยังอีกโดน
บ่ หัวกันซื้อกับคันเฮาว่าเฮาเบิ่งแล้วสภาพมันดีราคามันฟังได้มันก็โอเค แต่ว่าคันไปเฮ็ดอู่ใหญ่ๆนี่ห่วยบัก3 เดือนบ่แล้วเด้อ
บ่แล้วเนาะครับ
เฮ็ดกระบะฮะ
มันบ่เฮ็ดมันบ่เฮ็ด
มันจังซั่นน่ะมันงานมันก็หลายแน่หยังแน่มัน
แล้วก็
ช้า
เจ้าของนี่เฮ็ดงานเดิมๆไปก็เบื่อได้บัดนี้
บ่คันกระเทินว่าสิซื้อเอาใหม่ๆรถ
ครับเป็นยังไงครับ วันนี้ช้าง
เฮ็ดหญ้า
ก็ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาสู่คดเลยครับ
อ๋อ
พอสร้างบ้าน
ลงช้างขึ้นหรือยังครับลงช้าง
ยังครับยังไม่เสร็จเลยครับ วันนี้
ยกเสาเอกเสาโทหรือยัง
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ช่างมาทำหรือยัง
มาแล้วครับ มา 2 วันวันนี้ก็น่าจะขึ้นโครงหลังคาได้
อ๋อ ครับผม แล้วบ้านจะเอามาไหนบ้าน
บ้านมาแล้ว
ยกมาแล้วบ่
ยกมาแล้ว
ยกมาที่เท่าไหร่25
ยกมาวันที่ 31
อ๋อแต่ช้างยังไม่เอามา
ช้างยังไม่มาบ้านเรายังไม่สมบูรณ์
อ๋อ ครับผม
ยังไม่ได้
เป็นไงช่วงนี้มีงานไหม
ช่วงนี้ไม่มีงานเลยครับ
เดี๋ยวงานช้างได้ไปไหมครับผม
งานช้างก็ต้องรอดูปู่ทองใบก่อนครับถ้าปู่ทองใบไปเป๊ปซี่ก็อยู่
เก่าจริงมันแม่นยังดอกเขาบ่ได้ครับอีหลีมันขับ
อยู่บ้าน
ครับ ถ้าปู่ทองใบไม่ได้ไป
งานช้างนี่อยากจะไป
สมัยนั้นที่ว่าซื้อเพลง
อ๋อ
แต่ว่ามันรับภาระเยอะคือทางการเขาเอา
ครับผม
เศรษฐกิจตกต่ำจังซี่ซื้อ600,000
เปรียบเราเยอะเกินไป
ครับผม
กว่าเลยน่ะ
ช้างทำคน
เออซื้อ 640,000 รถกันน่ะ
ก็ช้างเจ้าของช้าง
ครับ
เอามาใส่ได้2 ปี 3 ปีเศรษฐกิจดีขึ้นก็ให้ล้านสามน่ะ
ถ้าเขาปลูกของไว้อย่างนี้เจ้าของช้าง มันจะเอาช้างไปปลูกให้กินอย่างนั้นให้มันรับไป
ซื้อ640,000 เลย
ถ้า ไม่ได้ตั้งใจนี่
บอมันปีที่มัน
คือช้างเราอยู่ดีๆอย่างนี้ใช่ไหม
เศรษฐกิจน้ำมันลิตร 20 บาทนั่น
ครับผม
กินหญ้าอยู่ดีๆอย่างนี้เขากินอาหารอยู่ดีไอ้แล้วกับคนเบิ้งดูข้างหน้าน่ะ
เด้ บอท่านมาช่วง ไหนตอนนั้น น้ำมันลิตร 20 บาทเห็นไหม
และทางหลังช้างเข้ามาข้างหลังมาชนตูดเราไปชนไปทับเอาคนเนี่ยแล้วก็ผิดอีก
ครับผม
เราไม่ได้ตั้งใจอะไร
ซื้อ 640,000
ครับ
แต่
เองไปซื้อมาจาก
ทำไมเขา ไม่คิดถึงไงพวก
นี่อย่างวะ
คนช้างบ้าง
ครับ
จะเอาอะไรแต่ ลูกเดียว
เลย
ครับผม
แล้วใครอยากจะให้มันเป็น
ครับใช่ครับผม
มาใส่อยู่2 ปี
เขาไม่ได้ตั้งใจอยากให้ทำคนหรอกแต่
เศรษฐกิจดีขึ้น2 ปี 3
ครับ
ว่ามัน
ปีนี่มั้ง
เราก็คิดป้องกัน
ต้องให้ล้านสามเขามานั่งออยเอาจน
ครับ
ไหนว่า
โอ้ขายยังไง
ช้าง
เราเอาไปซื้อกับแพงอีกเด้ช่วงเศรษฐกิจดี
เคยทำคนตายอย่า ห้ามเอาไป
เพราะมัน พอเขาอ่ะร้านเนี่ยไม้นี่ซื้อกัน
ครับผม <chuckles>
นี่ได้เป็นผู้ไปขับ
แล้ว เรา
ตอนนั้นให้แต่ออกมาใหม่ๆเลยได้เนาะ
คือว่า เราก็ไม่ได้ตั้งใจให้ทำคนแต่ว่ามัน
รถมือสอง เขาดาวเท่าไหร่ว่ามัน 7-8 แสนป่ะ
สุดวิสัย เวลามันทำไปก็ทำไมทางการเขาไม่รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
นี่แหละเป็นคนไปค้ำประกันให้นี่คนค้ำเขาได้
แล้ว ค่าจ้างก็แค่ค่ารถแล้วเราไปทำ เงินค่าตัวไปนี่
ทุกมือก็สิอยู่ บ่ฮู้กันมันอยู่ที่สภาพแหละ
แค่ได้แค่ค่ารถ
ครับผม
คือเราไปช่วย
เมื่อวันนี้รถลักนี่
ครับ
แต่เวลาช้างเป็นอะไรมาปุ๊บ ทำไมทางการให้แต่ ชาวช้างนี่รับผิดชอบหมด
ใช่ครับผม
ทำไมเขาไม่คิด
ซื้อมันแล้วโต
ครับ
ควานช้างอยากไปช่วย
ไปเลย
อยากไปช่วย
แต่ถ้าพอเวลาเกิดเรื่องทำไมท
ควานช้างรับหมด
รับผิดชอบ
างสุรินทร์ทาง
ควานช้างต้องรับผิดชอบหมดทุกอย่าง
ควานช้างต้องรับผิดชอบหมดทำไม ไม่ช่วยอย่างนั้นล่ะ
ครับผม
และทำไมทางการเขาไม่ ทำประกันไว้
ครับ
และควานช้างทุกคนเนี่ยอยากให้ช้างทำคนไหม
ไม่ครับผมไม่อยากให้ช้าง
นั่นแหละ มันก็ติดนิสัย
ความเป็นอุบัติเหตุเนาะคุณตาเนาะ
ก็มันปฏิเหตุ
อุบัติเหตุเนาะใครก็ไม่อยากให้เกิดเนาะ
ใช่
ครับผม
และ อะไรก็จะเอาลูกเดียวอะไรจะให้ควานช้างรับผิดชอบ
รับผิดชอบหมดใช่ไหมเนาะ
แล้วใครจะไม่กลัวแล้วควานช้างจะมีเงินที่ไหน
ปัญญามารับผิดชอบ
มีปัญญาไหมคนช้างน่ะคนเลี้ยงช้างน่ะ
บ่ไปใหญ่คือเก่าเสืออีหลีหาคนขับไปยากดิ
แม้แต่หาเช้ากินค่ำ
ให้เฮาสภาพว่าผู้ใดขับ
ครับผม
ทำไมเขาไม่คิด
ไปก็ได้อย่าไปคิดเอาคนนี้ขับไปบ่เบิ่งน้ำมันเครื่องคนนั้น
อะไรก็ให้ ทิ้งให้ภาระ
ต้องมีคนประจำเลยให้เขาดูแลให้
ทิ้งภาระให้ช้าง
ต้องเฮ็ดจังซั่นเลย
ทุกเรื่อง
ครับผม
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ควานช้างก็อยากไปช่วยทุกคนนั่นแหละ
แต่ว่า
ครับ
ไปช่วยเพื่อจังหวัดของเรา
แล้ว คือช้างเรายังไม่ได้ตกมันใช่ไหม
ครับ ครับ
พอไปถึงเพื่อนเยอะๆมันก็เกร็ง เกร็งมันก็ตกมันได้
ครับ
ถ้าตกมันแล้วก็ช้างตกมันก็เหมือนคนนิสัยเสียเมาและชอบอาละวาด
มาคนละ
ครับผม
ก็ไม่รู้จักเจ้าของอีก
โอ้แต่ว่าตัวนี้มีหัวกันซี่มาเลย
บางตัวก็ไม่ตกมันแต่ว่า
คือพูดง่ายๆคือเผาญี่ปุ่น
เพื่อนเยอะๆมันตก
ครับ
กดดันมันมีเยอะ กลัวเหมือนกัน
ครับ
จะเอาเงินที่ไหนไปเสียให้เขา
อาแบบนี้ก็งาม มันแจ้งใส่กับรถรุ่นอย่างนี้ก็ต้องรุ่นนี้
ใช่ครับผม <chuckles>
แฟนคลับทุกคนต้องเข้าใจ
ไปละ หาซื้อเบา
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะ
บ่แม่นหยังดอก
ว่า
แต่เรื่องนั้นเรารับผิดชอบอ่ะ
เห็นแก่ตัวไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม
ถ้าเกิดเรื่องนี้ทางโครงการเขาจะรับผิดชอบ
ไม่มีทาง
สมัยแต่ก่อนนะจ๊ะ
สมัยแต่ก่อนเขารับผิดชอบหมด
อ๋อมาสมัยนี้เขาไม่รับ
ไม่รับ
ให้ควานอย่างเดียว
คือเราเคยเจอมาแล้วนะ
ครับ
สมัยนั้นคืออยู่นี่มัน ยังเล็กอยู่
ก็รถรุ่นใหม่ๆนี่ใส่อีหยังก็ได้วะ
และแต่ คนอื่นมันขี่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
มันสลัดให้ตก ทีนี้เราก็ขี่งานช้างนี่แหละเป็นช้างแสดง
เฮ้ยยาวเกือบ8 เขาซอยเขายังกันยาก
ก็กินหญ้าดีๆคนอยู่ข้างหน้าก็
แต่ใส่ล้อหลายเขาไปเล่นหนักๆนี่
ใครว่ามันจะมีเรื่อง
มันจะมีปัญหา
ครับ
ไอ้ช้างมาข้างหลังก็ชนตูดไอ้อยู่นี่ปุ๊บ
ถ้ามันยกได้บ่
ล้มอยู่นี้ล้มไปก็ งาไปโดนเอาคนนี่โดนตรงนี้ทะลุเลยอ่ะ
ครับ
แต่ตอนนั้น ทางการเขารับผิดชอบหมด
ครับ
ยกหลังเอาให้มันแล่นเข้าเดียว หรือว่าเขาสื่อสองเข้าเลย
ทำไมมันนอนใน
สมัยเดี๋ยวนี้นี่
แต่ว่าคันรถบรรทุกหลายแต่มันมีหม้อมีแถว
อะไร ช้างกินของเขา
คันเท่าเดียว
ขาดไปกินของเขาก็เราก็รับผิดชอบไอ้นั่นมันก็พอไหวนะ
แต่เฮามันมีเบิด
ครับ
และเกิดช้างไป มันมีความกดดันไปทำคนตายเลยทำไง และควานช้างจะเอาเงินที่ไหนไปทำศพเขา
แต่ว่าเครื่องใดมันก็คันว่าหมู่สองก็มันก็ซอยกันได้เนาะ
ครับ ใช่ครับผม
แห้งกว่า เขาสวนเขายังกันแห้งกว่ามันซอยคุณกันเด้
ค่าตัวก็ไม่มีค่าตัวก็แค่ค่ารถไฟอ่ะ
ค่าตัวก็น้อยเนาะ
แค่ค่ารถอ่ะ
ครับผม
เขาไปจำได้
และเราไปอยู่นั่นไม่ใช่ว่าวันเดียวสองวัน
เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์ครับผม
ว่าเผาหนึ่ง
แล้วก็มีแต่ แล้วเอาปากไปด้วยเอาท้องไปด้วย
ครับ
ไหนลูกหลานเราไปด้วย
ครับ
ขอเข้าโครงการเขาบ่ได้
ก็ไม่ใช่ว่าควานช้างจะเอาเห็นแก่ตัวควานช้างก็อยากจะช่วยทางรัฐเหมือนกันแต่ว่าทางรัฐเนี่ย
อยากจะโฆษณาหมู่บ้านเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าทางรัฐนี่คือคิดไปแล้วคือทางรัฐเขาเอาเปรียบเกินไป
แต่ บางทีก็การรับผิดชอบมันเยอะ กลัวมันจะไม่ไหว
ครับ
เนาะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม
อย่างทองใบก็อยากไปแต่ว่า
รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับ
มันถึงเดือนเขาด้วย
ครับ ขอกล่าว
และ ปีนี้ก็อ้วนเกินอ่ะ
ครับ
ก็รู้ๆอยู่แล้วว่าตรงไปเนี่ย มันเปลี่ยนควานไงยาก ถ้าผมไม่เดินตามก็ อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้
ครับผมครับผม
เขาเล่น
ครับเราคืนนี้ให้ FC ทุกท่านได้รับชมเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีคร
แมคโครัขับจะได้หรือเว้ยเลี้ยว
บ